เรามาดูขั้นตอนการเริ่มใช้งาน Ellipal X Card กันค่ะ ก็อันดับแรกก็คือการชาร์จไฟให้เต็มก่อน สังเกตไฟแสดงสถานะ ถ้าสมมติว่าเต็มแล้ว เราก็สามารถกดปุ่มเปิดเครื่องเพื่อเริ่มต้นการตั้งค่าได้เลยค่ะ ก็ปุ่มก็จะเป็นสีแดงแบบนี้ แล้วก็ทำการเปิด อ่า มันก็จะขึ้นมาแบบนี้ บนหน้าจอของ Starter Device นะคะ ให้เราเลือก Create Wallet หรือสร้างกระเป๋าใหม่ อันดับแรกเลยเราก็มาตรงนี้ แล้วก็ทำการแกะตรงนี้ออกก่อน แล้วก็นำการ์ดเข้ามาเสียบ หากเรากดโอเค แล้วไม่ได้นำการ์ดมาเสียบนะคะ มันก็จะถามให้เรานะคะทำการเสียบการ์ดก่อน มันก็จะถามหาการ์ดแบบนี้ แล้วก็นำการ์ดเข้ามาเสียบ อ่า มันก็จะขึ้นแบบนี้ เสร็จแล้วนะคะ Starter Device ก็จะเริ่มกระบวนการสร้าง private key แล้วก็ Seed Phrase วลี เราสามารถเลือกได้นะคะ ว่าจะเลือกเป็น สิบสอง สิบแปด อ่า สิบสอง หรือ สิบแปด ยี่สิบสี่ เนี่ย แบบนี้ ก็อันนี้เราเลือกเป็น สิบสอง ก่อนก็แล้วกันนะคะ เพื่อทำการ test ให้เพื่อนๆดู ก็กดโอเค แล้วก็ให้เราทำการ set PIN นะคะ แล้วก็ให้เราทำการกด confirm PIN ที่เราตั้งค่าไว้เมื่อกี้ก็รอให้ระบบทำการ create ให้เรา แล้วก็ wallet create เรียบร้อยก็กดโอเค อันนี้เราไม่ต้องการนะคะ เราทำอันอันเดียวก่อน แล้วก็กด no เริ่มทำการ backup มันก็จะสร้าง Seed Phrase ให้เรานะคะ กด next ต่อไป กด next เสร็จแล้วมันก็จะมีคำ สิบสอง คำก็ให้เราทำการจด Seed Phrase ทั้งหมดลงบนกระดาษหรือที่ปลอดภัยนะคะ ห้ามถ่ายรูป ห้ามพิมพ์ ห้ามเก็บไว้ในคอมพิวเตอร์หรือโทรศัพท์ที่เชื่อมต่อกับอินเทอร์เน็ตเด็ดขาด แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นตัวอย่าง Puk Pik ก็จะทำการถ่ายรูปไว้ก่อน อ่า เสร็จแล้ว เราก็จะไปขั้นตอนต่อไปนะคะ ก็กดโอเค แล้วก็ ก็โอเค ก็จะถาม สิบสอง คำนะคะ ก็ถ้าคำที่หนึ่งเป็นคำว่าอะไรนะคะ ก็ คำว่าดิจิตอล อ่า แล้วก็กดโอเค คำที่ห้ามันก็จะสุ่มถามเรา อ่า แล้วก็คำที่สิบเอ็ด สิบเอ็ด อ่า แบบนี้นะคะ แล้วก็ มันก็บอกว่าเราสามารถทำการ remove อะไรก็ได้ ก็กดโอเค อยู่การ์ดเราก็ทำการ create เรียบร้อยนะ ก็ขั้นตอนต่อไปคือการ connect ตัว Ellipal กับบนแอป